ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นครับทุนมงบุคากาคุโชครอบคลุมหลายอย่างครับก็คือค่าเทอมค่ากินอยู่แล้วก็ค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็ครอบคลุมหลายอย่างครับแต่ว่าการที่จะไปเป็นปโทจะต้องเป็น Research student ก่อนครับอย่างมากที่สุด2ปีที่ได้ยินมาหลายคนแบบชอบโดยเฉพาะสายวิทย์นะครับชอบติดต่อไปก่อนอยากจะวิจัยเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะสมัครปีนี้ปีนี้อะไรเริ่มเขียนวิจัยประมาณ3เดือนอะไรเงี้ยครับแล้วผมเขียนเสร็จแล้วแล้วค่อยไปติดต่อแกแบบให้ดูให้หน่อยอะไรเงี้ยก็คือตอนแรกผมจะทำเกี่ยวกับวัจนะปฏิบัติภาษาศาสตร์ซึ่งอาจารย์บอกว่าแบบคนญี่ปุ่น100คนก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น100คนนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืม
อาจารย์ก็เลยเออทำไมเถอะสิ่งที่เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือแบบว่าติดต่ออาจารย์ตั้งแต่คิดหัวข้อครับไม่ได้ติดต่ออาจารย์ตั้งแต่เขียนเสร็จแล้วแล้วก็แบบผมเรียนเรื่อง second language acquisition ใช่ไหมก็คือการเรียนรู้ภาษาที่2ที่อยากกลับมาเพราะอยากมาทำเรื่องแบบ educational policy ในไทยอะครับเกี่ยวกับภาษาโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามีหลายหลายหลายอย่างอยู่ในแบบเขาเรียกอะไรนโยบายของภาครัฐที่แบบเป็นจุดบอดหลายๆอย่างในเรื่องการเรียนภาษาอยู่เหมือนกัน
อ
รู้สึกแบบอืยากพัฒนาการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศในไทย
ม โอเค ไหนลองแนะนำตัวให้ฟังหน่อยค่ะ
はじめまして、スワンチャーティサファと申します。ニックネームはクリアンです。今年の10月に京都大学総合人間研究科に進学いたします。専門は多分第二言語習得を専門させていただきます。はい、その時もよろしくお願いします。ชื่อสหภาพสุวรรณชาตรีครับ ได้ทุน Research Student ของปีที่แล้ว แล้วก็จะไปปีนี้เดือน 10 ครับ ก็เรียนจบจากมหาวิทยาลัยมหิดลครับ คณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษครับ โทวิชาภาษาญี่ปุ่นครับ
คือตัวเองมี passion ญี่ปุ่นมาตั้งแต่ก่อนที่เข้ามหาลัยแล้ว
จริงๆเรียนศิลป์ญี่ปุ่นมาตอนมปลายครับ
อ๋ออ่ะเราพูดถึงทุนที่ได้ไปคือทุนอะไรนะ
ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นครับ ทุนมงบุคากาคุโชครอบคลุมหลายอย่างครับ ก็คือค่าเทอมค่ากินอยู่ แล้วก็ค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็ครอบคลุมหลายอย่างครับ แต่ว่าการที่จะไปเป็นปโทจะต้องเป็น Research student ก่อนครับ อย่างมากที่สุด
อืม
2 ปี
Research student คืออะไรลองอธิบายให้คนที่ยังไม่รู้
Research student ถ้าเกิดพูดง่ายๆก็คือเป็นช่วงเวลาที่เราจะเหมือนแบบเตรียมตัวก่อนจะสอบเข้าปโทหรือว่าเหมือนเรายังไม่ได้วุฒิการศึกษาอะไรใน2ปีแรกที่เราไปเรียน แล้วก็ในระหว่าง2ปีนั้นเราก็เตรียมตัวสอบเข้าปโทจริงๆ เหมือนนักศึกษาญี่ปุ่นทั่วไปที่เข้าปโทตรงนั้นเลย
โหแสดงว่าเราต้องได้ภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่ว่า
สุด
<laughs> จริงๆก็แล้วแต่ว่าคณะที่เราจะไปแล้วก็แล้วแต่เอกต่างๆของปโทนั้นๆนะครับบางที่ก็ไม่ได้
ๆอ๋อ
สอบด้วยภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคณะชื่ออะไรคะรู้หรือยัง
คณะชื่อยาวมากเหมือนแบบโซโกนิงเกนอะไรสักอย่างครับที่มหาลัยเกียวโตครับ
อืม รวมๆตั้ง4 ปีใช่ไหมถ้ารวมทุนวิจัยด้วย
ถ้าอยู่ได้นานที่สุดก็น่าจะ4ปีครับแต่ว่าจริงๆก็ควรจะไปแล้วก็สอบให้เข้าปโทให้เร็วที่สุด
เตรียมตัวยังไงตอนที่เรารู้จักทุนเนี้ยเรารู้จักไหนก่อน
จริงๆมันก็เป็นทุนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วแบบหลายๆคนก็ได้ยินผ่านหูมาบ่อยๆแล้วแต่ว่าถ้าเกิดรู้รายละเอียดจริงๆผมเพจเด็กดีเจเอ็ดหรือไม่ก็แบบเพจสถานทูตญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วทำไมถึงเลือกที่จะไปปอโทที่นู่นล่ะไม่คิดว่าจะต่อโทที่ไทยหรือว่าทำงานไปเรื่อยๆสักพักก่อน
จริงๆก็สนใจเนื้อหาของ ปริญญาโทที่จะไปเรียนด้วยครับก็เลยแบบอยากเรียนมากกว่าครับตอนนี้
อืมเราพูดถึงขั้นตอนการเตรียมตัวบ้างตั้งแต่ขั้นเอกสารเลยเขาต้องเตรียมอะไรที่มันแบบรู้สึกว่าเกินการคาดเดาเลยไหมหรือว่าอะไรที่แบบแปลก
คิดว่าไม่มีนะครับแต่คิดว่าที่แตกต่างจากทุนรัฐบาลอื่นหรือทุนปโทอื่นก็คือ study plan หรือเปล่าเพราะว่าทุนรัฐบาลญี่ปุ่นตอนปโทครับจะเน้นให้ไป research มากกว่าครับ
ๆแล้วเราเขียนอะไรไปบ้างใน study plan เรา
ใน study plan ใช่ไหมครับจริงๆ format เขาก็ไม่ได้แบบว่ากำหนดรายละเอียดมามากครับแต่ว่าก็เขียนมัน research proposal ปกติเลยผมก็เขียนที่มาแล้วก็จุดประสงค์แล้วก็มี literature review ก็คือแบบวิจัยเก่าๆอะไรอย่างนี้แล้วก็มี วิธีการแล้วก็ไทม์ไลน์แล้วก็ความสำคัญสรุปอะไรเงี้ยก็
โห นี่เธอแทนหนาขนาดนี้เลย
เป็น <laughs> เขาให้เขียนภายในสองแผ่นครับสองแผ่น
โอ้โห
ก็พยายามยัดเข้าไปให้ได้
เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดใช่ไหมคะ
ผมเขียนภาษาญี่ปุ่นไปครับจริงๆก็
เลิศเกิน
<laughs> จริงๆแล้วแต่ว่าจะเขียนภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นก็ได้ก็เหมือนมีคำถาม research ว่าได้ติดต่ออาจารย์มาตั้งแต่ก่อนเขียน study plan ไหมจริงๆที่ได้ยินมาหลายคนแบบชอบโดยเฉพาะสายวิทย์นะครับชอบติดต่อไปก่อนว่าแบบว่าอยากจะวิจัยเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะสมัครปีนี้ปีนี้อะไรอาจารย์ฝั่งญี่ปุ่นเลยเนาะแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ติดต่ออาจารย์ฝั่งญี่ปุ่นไปก่อนเลยแต่ว่าติดต่ออาจารย์ฝั่งไทยแบบอาจารย์ตัวเองที่เราสนิทอะไรครับให้เขาแนะนำอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยได้ทุนมงด้วยอะไรเงี้ยครับเริ่มเขียนวิจัยประมาณ3เดือนอะไรเงี้ยครับแล้วผมเขียนเสร็จแล้วแล้วค่อยไปติดต่อแกแบบให้ดูให้หน่อยอะไรเงี้ยก็คือตอนแรกผมจะทำเกี่ยวกับวัจนะปฏิบัติภาษาศาสตร์
ว่ายากแล้วล่ะ
<laughs> ก็คือเหมือนการตีความ การตีความการพูดของ คนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยจะทำว่าแบบเด็กไทยที่เรียนในระบบการศึกษาไทยเนี่ยสามารถเข้าใจความหมาย ที่มันซ่อนอยู่ใน speech ของคนญี่ปุ่นได้ไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งอาจารย์บอกว่าแบบ คนญี่ปุ่น100คนก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น100คนนะอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจารย์ก็เลยเออทำไมเถอะ <laughs> เขาไม่ค่อยพูดอะไรยาวเขาบอกทำไมเถอะเออ <laughs> นี่ก็เลยทำใหม่ก็เลย เปลี่ยนหัวข้อเลย
อืมแก้ไขปัญหาในการเปลี่ยนหัวข้อ
ใช่ก็เลย สิ่งที่เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือแบบว่า ติดต่ออาจารย์ตั้งแต่คิดหัวข้อครับไม่ได้ติดต่ออาจารย์ตั้งแต่เขียนเสร็จแล้วแล้วก็แบบ
นี่ตอนนี้เราก็พอใจกับหัวข้อเราแล้วคง
พอใจครับพอใจ
อืมมีชื่อหัวข้อไหมอีกทีหนึ่งเหมือนถึงหัวข้อต่อปัจจุบันเราตอนนี้
เป็นเกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นใน แรงงานข้ามชาตินี่แหละ ใช่ใช่ซึ่งผมก็เลยเอาเรื่องนี้ไปพูดทำนองแบบว่าก็จะใช้ความรู้ที่ได้จากการไปศึกษาโมเดลของญี่ปุ่นแล้วมาพัฒนาประเทศไทยเพราะประเทศไทยก็เริ่มอยู่ในเขาเรียกอะไรสถานการณ์เดียวกันอะไรอย่างนี้ก็บอกกรรมการไปเขาอาจจะชอบตรงนั้นหรือเปล่า
แรงงานเอ็นอะไรเอ็นอะไร
ครับต้องไปแล้ว ผ่าน N1 ตอน <laughs> ประมาณปี2022รอบธันวาครับ
ก็เอาเรื่องอยู่นี่เราอะ
<laughs> ไม่ไม่ผ่านแบบผ่านวันหนึ่งสองคะแนนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ถือว่าผ่านก็ถือว่าผ่าน
ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน
แล้วหลังจากขั้นตอนเอกสารแล้วประกาศผลเอกสารเสร็จเขาต้องทำขั้นตอนอะไรต่อคะ
ก็สอบข้อเขียนครับสอบข้อเขียนถ้าผมเรียนเป็น
อืม
Humanity ก็สอบอังกฤษกับญี่ปุ่นครับ
ทุกอย่างเลย
สองอย่างครับสองอย่าง
เลขไม่ต้องเหรอคะ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง จริงๆตอนสอบข้อก่อนสอบข้อเขียนครับคือถ้าจำไม่ผิดเหมือน J1 มีที่แบบเหมือนสัมมนาอะไรสักอย่างจริงๆก็แอบไปแล้วก็มี พี่คนหนึ่งเขาพูดเรื่องข้อสอบภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ว่าให้อ่านของเอโกเคนเทของญี่ปุ่นนะครับของที่เด็กญี่ปุ่นเขาจะต้องสอบใช่ไหมครับ ในระดับจุนนิคิวถึงอีคิวอะไรประมาณเนี้ยครับให้อ่านไปซึ่งแบบข้อสอบมันเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนถ้าจำไม่ผิดเป็นองค์กรเดียวกันที่ออกข้อสอบ มันก็เลยมีความแบบคำศัพท์หรือธรรมชาติของข้อสอบมันคล้ายกันมากเลย
อ๋อเหรอ
ก็เลยรู้สึกว่านั้นเป็น trick ที่ดีมากๆเลยสำหรับสอบภาษาอังกฤษส่วนภาษาญี่ปุ่น จริงๆมันก็เหมือน JLPT นะครับ แต่ว่าที่มันมีมากกว่า JLPT ก็คือพวกคังโยคุอะครับพวกเป็นแบบสำนวนอะไรอย่างงี้ที่ JLPT จะไม่ค่อยออกแต่ว่าจะออกในทุนมง
อ๋อ อืมที่สอบ JLPT ที่บอกว่าข้อสอบญี่ปุ่นคล้ายๆกับ JLPT อันนี้เขาระบุไหมคะว่า N อะไรหรือว่ามีทุก N เลย
มีทุกเอ็นครับมีทุกเอ็นแต่ว่าคือแล้วแต่ปีปีก่อนหน้าปีผมอะครับมันจะเป็นเลเวล1 2 3ให้สอบไปเรื่อยๆเป็นแบบ100ข้ออะไรเงี้ยทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะทำไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าของปีผมมันเหมือนรวมกันทุกอย่างอะครับมันทำให้ part การอ่านมั้งที่แบบว่าเป็นเหมือน N1 อะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าอ่าน N1 เผื่อไว้เลยก็ได้นะประมาณนี้
โอ้แต่ว่าพวกข้อสอบที่เราเก็งมานี่คือเราหาจากในเน็ตอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับพยายามหาแล้วก็เทียบทุกปีเทียบว่าแบบมันจะมีข้อนี้ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างงี้
อืมขั้นตอนสัมภาษณ์นี่เตรียมตัวยังไงบ้าง
ขั้นตอนสัมภาษณ์เหรอครับผมก็ list ข้อที่น่าจะโดนถามมาไว้แบบเยอะอยู่เหมือนกันประมาณ20-30ข้ออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเขียนตอบแล้วก็จำทุกอย่างประมาณนี้แล้วก็ไปสัมภาษณ์ครับ
โอ้ ไอ้ list นี่คือไปเก็งมาจากไหนมันมีแหล่งหรือเปล่า
ก็จริงๆส่วนมากเขาจะถามเนื้อหาใน study plan ที่เราเขียนไปใช่ไหมครับส่วนมากก็ลองอ่านของตัวเองนะคิดว่าถ้าเกิดเป็นคนด้านนอกเข้ามาอ่านเนี่ยเขาจะถามอะไรเขาจะสงสัยอะไรใน study plan นั้นก็ส่วนมากก็จะแบ่งเป็นคำถามแบบ
อ๋อ
คำถามเกี่ยวกับตัวเราแล้วก็คำถามเกี่ยวกับ study plan แล้วก็คำถามเกี่ยวกับทุนอะไรเงี้ยครับที่ที่จะไปเรียนอะไรประมาณนี้
อืม
ตอนเข้าไปอะครับมันจะมีกระดาษเขียนว่าให้เข้าไปปุ๊บพูดเลย3ข้อนี้ก็คือเหมือนแนะนำตัวสรุป study plan ของเราแล้วก็ทำไมถึงสมัครแล้วจบไปจะทำอะไรถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณ3อย่างแบบเข้าไปปุ๊บให้พูดเลยไม่ต้องพูดอะไร
อืม ทีนี้ตอนสัมภาษณ์เข้าไปสัมภาษณ์เขาให้พูดภาษาอะไรบ้าง
ให้เขาจะถามก่อนว่าเราจะพูดภาษาอะไรครับ
ให้ช้อยเราเลย
พูดใช่แต่เขาจะถามเป็นภาษาอังกฤษว่าจะพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ ผมว่าพูดภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
สอบสัมภาษณ์เอ้ยสัมภาษณ์นี่มันน้อยมากใช่ไหมได้ข่าว
ใช่ครับเร็วเร็วเร็วอยู่เหมือนที่พูดมาก่อนหน้านี้ก็คือที่สามอย่างที่ให้พูดเลยเขาเหมือนให้พูดภายใน3
อื ม
นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการพูดเรื่องที่มันเป็นเรื่องเฉพาะทางให้กรรมการเข้าใจได้นะครับผมคิดว่ามันสำคัญมากๆมากๆมากๆอย่างหนึ่งครับเหมือนเล่าเรื่องให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็แสดงให้เห็นว่าแบบว่าเราเข้าใจมันจริงๆนะเราสามารถเล่าให้คนอื่นฟังได้เราเข้าใจมันจริงๆอะไรเป็นอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันตอนสัมภาษณ์
คนสัมภาษณ์ก็เป็นคนญี่ปุ่นล้วน
ใช่ครับคนญี่ปุ่นสาม
อู้ว้าวเอาแล้วอนาคตเราล่ะตอนนี้วางไว้ไงบ้าง
ผมเรียนเรื่อง second language acquisition ใช่ไหมก็คือการเรียนรู้ภาษาที่สองที่แบบว่าไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมาเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยครับก็ที่มองไว้ที่อยากกลับมาเพราะอยากมาทำเรื่องแบบ educational policy ในไทยอะครับเกี่ยวกับภาษาโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
อ
รู้สึกแบบอืยากพัฒนาการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศในไทย
ม วิธีอะไรเราคิดหรือยัง
คิดว่ามีหลายหลายหลายอย่างอยู่ในแบบเขาเรียกอะไรนโยบายของภาครัฐที่แบบเป็นจุดบอดหลายๆอย่างในเรื่องการเรียนภาษาอยู่เหมือนกันก็เลยคิดว่าอยากเข้ามาทำอะไรสักอย่างในเรื่องนี้ครับ
แล้วคิดว่าอะไรที่ทำให้เขาเลือกเราเป็นตัวแทนไปปีนี้
คิดว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นทุนให้เปล่าอะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็คงอยากได้อะไรบางอย่างเช่นแบบว่าการวิจัยเนี่ยมันมีส่งผลดีต่อประเทศเขาแล้วก็ส่งผลดีต่อประเทศเราแล้วก็แบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็คิดว่าเขาก็น่าจะมองตรงจุดนั้นว่าเนื้อหามันมีประโยชน์จริงๆอะไรเงี้ยครับไม่ใช่แบบว่าไปวิจัยเรื่องอะไรที่แบบเราชอบของเราเองมากเกินไปอะครับผมรู้สึกว่าถ้าตรงนั้นเขาอาจจะตั้งคำถามกับสิ่งนี้หน่อยว่าเราจะให้เงินคนคนนี้ไปจริงๆรออะไรเงี้ยครับก็อยากให้น้องๆหลายคนคำนึงเรื่องนั้นด้วยนิดนึงมันแบบมีส่วนช่วยมากจริงๆ
ปีนี้ผ่านกันกี่คนรู้ไหมคะ
31 คนครับ
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
ของ Research student นะครับแต่ว่าคนสมัครปีนี้น้อยนะครับแบบน้อยอยู่ผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ว่าน้อยกว่าปีอื่น
รู้ไหมว่าของเพื่อนๆแต่ละคนไปแนวไหนบ้างหรือว่าแนวสังคมแบบเราหมดเลย
จริงๆเหมือนแบ่งกันประมาณครึ่งๆนะครับแบบสังคมกับสายวิทย์ครึ่งๆประมาณครึ่งๆครับ
แล้วตัวเองเรียนอะไรกับที่ Jcenter หรือเปล่า
เรียนครับเรียน SA หรือเปล่าครับ Super S อาจารย์จะให้หัวข้อของแต่ละอาทิตย์มาแล้วให้มา discuss กับเพื่อนๆในคลาสอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าดีเพราะว่าปกติถ้าเกิดเราทำงานในองค์กรญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราก็จะรู้แค่ภาษาญี่ปุ่นในเรื่องนั้นๆในองค์กรเราใช่ไหมครับแต่พอได้เรียน SA แล้วเนี่ยก็จะมีแบบภาษาญี่ปุ่นหลายอย่างที่แบบ เราไม่รู้มาเยอะมากครับอย่างผ่านสมมติว่าผมผ่าน N1 แล้วหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยไม่ต้องเรียนแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเข้าไปจริงๆอะครับแบบ80%ก็เป็นคำศัพท์ที่ยังไม่รู้
อย่างวิธีการสอนของเขาคืออย่างเช่นเขาบอกว่าอยากคุยเรื่องอุตสาหกรรมน้ำมันเราก็ต้องไปหาเรื่องอย่างนั้นมาคุยกับเพื่อนในห้อง
ยากไปยากไป
อ๋อยากไปเหรออย่างเช่นหัวข้ออะไรบ้าง
ยากไป คุยเรื่องอะไรนะจริงๆมันก็จะแบ่งเป็น3 part นะครับของ SA เนาะ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงแบบว่ามีข่าวที่แบบข่าวอะไรเล็กๆน้อยๆในญี่ปุ่นนะครับที่แบบว่าเกิดในช่วงนั้นๆเนาะเซนเซก็จะรีบหามาในเวลาใกล้ๆแล้วก็ part ที่2ก็จะเป็นหัวข้อของเทอมผมเป็นหัวข้อแบบหัวใจของคนญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้สักอย่างแล้วแบบเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่น อย่างวัฒนธรรมชงชาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้เรียนแค่ชงชาอย่างเดียวเรียนประวัติความสำคัญของมันและเรียนสิ่งที่มันแบบส่งผลกระทบต่อความคิดคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ part สุดท้ายก็จะเป็นเหมือนติว N1 อะไรอย่างงี้
ซึ่งเราก็จะได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นจริงในการคุยกับเพื่อนในคลาสด้วย
ใช่ครับแล้วก็เซนเซด้วยแล้วก็จะได้ภาษาญี่ปุ่นที่แบบ ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นที่เราเรียนฟังพูดอ่านเขียนปกติอะครับเป็นเหมือนเป็นเนื้อหาที่มันแบบว่ามันทำให้เราสามารถพูดกับคนญี่ปุ่น ได้ทันทีมากขึ้นแบบว่าเหมือนเราเข้าใจคนญี่ปุ่นมากขึ้นเรามีแชร์ background กับเขามากขึ้นนะครับถ้าเรียนคลาสนี้
อืม
สมมติว่าถ้าเราพูดได้แค่ภาษาอย่างเดียวแต่เราไม่รู้ว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันอยู่สื่อสารกับเขาไม่ได้อยู่ดีอะไรเงี้ยครับก็เลยคลาสนี้ก็ดีมากเลยครับ
อืม อืม ก็สุดยอดรู้สึกว่าการ discuss กันในห้องเรียนมันก็ให้ feel คล้ายๆกับตอนไปสัมภาษณ์ที่นู่นเนาะ
จริงๆผมว่า SA มีประโยชน์มากเลยครับ <laughs> เพราะว่าแบบว่าคือช่วงแรกอะผมอะตั้งใจคือมันต้อง present ทุกอาทิตย์ด้วยใช่ไหมครับผมก็แบบตั้งใจเขียน list เขียนบทนู่นนี่นั่นอ่านพูดอะไรอย่างงี้แต่ว่าช่วงหลังอะเริ่มขี้เกียจมัน <laughs> ก็เลยแบบว่าคืนก่อนวันอะก็เราก็แค่ list แค่หัวข้อเราจะพูดอะไรแล้วก็เนื้อหาเราก็จำไว้ในสมองมันแบบฝึกให้เราแบบว่าสามารถพูดได้ทันทีมากขึ้นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราเรียบเรียงเขาเรียกอะไรข้อมูลในสมองได้ดีขึ้นแบบคอร์สนี้รู้สึกว่า SA ดีมากเลยแนะนำแนะนำ
แต่ห้องนึงมีคนเรียนเยอะไหมคะหนึ่งคอร์ส10 คนถึงไหม
S SA 7คนหรือเปล่าครับ7-8คนตอนผมนะครับไม่แน่ใจว่าตอนอื่นมีกี่คน ไม่เยอะครับไม่เยอะพอมันไม่เยอะแล้วมันทำให้เราได้พูดมากขึ้น
อื
<laughs> ดีครับดี
มดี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 
อาจารย์ก็น่ารักครับถ้าเรียนก่อนไปสอบสัมภาษณ์นี้ก็ช่วยนะครับแบบว่าให้เรารวบเขาเรียกอะไรเรียบเรียงข้อมูลในสมองอะไรเงี้ย
ทางคำศัพท์ก็คือเยอะขึ้นใช่ไหมเพราะว่าคำศัพท์เราก็น่าจะคำศัพท์ที่ไม่ได้เจอทุกทุกวันประจำวันเรา
เยอะขึ้นเยอะขึ้น ใช่ผมจดไว้หมดเลยนะคำที่ไม่ได้เจอทุกวันแล้ว
เฮ้ย
เยอะมาก
รุ่นพี่ที่จบมาเนี่ยเรามี connection เขาใช่ไหม
ไม่มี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 แต่ว่าที่ทราบเรื่องแนวข้อสอบก็คือไปงานของ
อ๋อไม่มีไม่มี
JS อะครับใช่แล้วเหมือนมีพี่คนหนึ่งเขาก็พูดเรื่องแบบเทคนิคการสอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็แบบจดมาแล้วใช้ได้จริงมากแนะนำ
อืมโอ้
ใช่ปีที่แล้วนี่ก็ไปก็เลยได้เลยมันต้องไปนะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
<laughs>
2 ปี
ก่อนอื่นต้องไอ้นี่เป็นกำลังใจให้สอบเข้าให้ได้ก่อน
เรายังไม่ได้สอบเลย
ยังไม่ได้สอบต้องไปเป็น research ก่อน2
แต่ดิว
ปี
อ๋อดิวกับที่ปรึกษาแล้ว
ใช่ใช่เขาก็เลยแบบเราต้องไปอ่านหนังสือ
แล้วเธอต้องบินไปสอบที่นู่นปะเนี่ย
ใช่บินไปก่อน แล้วก็คือเขาให้เวลา2
อ๋อ
ปีตรงเนี้ย เป็นแบบให้เราสอบแล้วค่อยเข้าปอโทอีกทีหนึ่ง
โอ้
ซึ่งนานที่สุดเด็ก Research ก็จะอยู่ได้4 ปีใช่ไหมครับ ระยะเวลารอเป็น Research student แล้วก็ค่อยเข้าปอโทจริงๆแต่หลายคนก็แบบไปปุ๊บสอบเลยแล้วก็แบบ ซึ่งผมเคยได้ยินว่าหลายคนอะคือสอบก่อนถึงระยะเวลาที่แบบว่าได้บินตามทุนอีกอะไรเงี้ยไปปุ๊บเข้าปอโทเลยอะไรเงี้ยก็มี
โอ้ยตายแล้ว มาเราอยากจะฝากอะไรให้กับคนที่สนใจอยากไปวิจัยแบบเราบ้าง
อยากให้เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆแล้วกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าทุนนี้มันก็เป็นทุนรายปีใช่ไหมครับเวลามันก็เหมือนเดิมทุกปีอะไรเงี้ย ก็ถ้าคนที่เตรียมตัวเร็วกว่าก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่าหรือ
อู้ทำได้อยู่ละ
เย้ขอบคุณครับ
อืมเก่งละ